Sponsor by EA
เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้น ต่อให้ลงนรกหรือขึ้นสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร
Day 3แล้วนะคะ เราก็ยังไม่คืนดีกันอ๋อแต่ทำไมเธอทำหน้าแบบนั้นนะหน้าบูดเหมือนตูดลิงเลย
โดนปลุกครับ โดนปลุกมาซักผ้า
คนรู้แล้วใช่ไหมว่าเราเล่น challenge อะไร เพราะงั้นเราก็จะปิดมันนะคะ โอเค ไปซักผ้าเลย
หนีไปนอนต่อดีกว่า
ไม่เขาไม่ให้เธอไปนอน เธอต้องซักผ้า เอ้าเขาจะไปทำอะไรในเต็นท์ของเธออะ
เอ้า
นะ
นั้นเธอนอนเต็นท์เลยนะวันนี้เขานอนเตียงมั่ง
ไม่เอา เดี๋ยว เข้าไปเล่นในเต็นท์ลีโอแอบเก็บอะไรไว้ในเต็นท์หรือเปล่าเนี่ย เธอเก็บอะไรอะได้ยินเสียงกระทะ
อืม กลางคืนเขาหิวมาม่าไง
เธอดูเธอดิ
ชีวิตพ่อบ้าน
กลายเป็นพ่อบ้าน ซักผ้า
น่าเศร้า
ซักเป็นหรือเปล่าเนี่ยแต่เขามายืนดูแล้วกันนะ มาให้กำลังใจ
อือหือ
ความสัมพันธ์ตอนนี้เราก็ โอเคขึ้นละมั้ง แต่มันก็ยังไม่ได้เป็นสีเขียว ให้เขาถ่ายรูปดีกว่า
นี่มาให้กำลังใจหรือมายืนสั่งเพิ่ม
ไม่รู้จะโพสต์ลงสตอรี่นะ
อืม ยังจะมายืนสั่งอีก
น่าสงสารจริงๆ จะซักเสร็จไหมเนี่ย แล้วเขาเข้าไปทำอะไรในบ้านนะ เขาเศร้า ลีโอขี้บน
อืม
อยู่ด้วยกันก็ดูดีเห็นไหมบาดเจ็บรู้สึกเจ็บปวดอีกแล้วอะเขารู้สึกแบบเดิมตลอดเวลาเลยอะ เอ้ยเจ้า
Fabashina Borsch. Shani.
เธอซักเป็นไหมเนี่ย
มันหลายตัว
ก็
มันหลายตัว
อยู่กันมา2 วันเองวันนี้วันที่3แล้วพาก็เปลี่ยนไปกี่ตัวเองอะ ดูดิใส่ชุดเมื่อวานกับชุดวันเนี้ย
<chuckles>
แล้วก็ชุดนอน โอ้โหไม่ได้ซัก 2-3 ตัวไอ้กางเกงในเขา
อืม
กางเกงในสีชมพู
<chuckles>
โอเค เรามาคุยกันนิดหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคเขาจะขอโทษเธออีกครั้งหนึ่ง
Wizo, Nigway.
อ่ะ
ลองเลย
ทำไมไม่ยกโทษให้หรอ
ถึงจะง่วงก็นิดหน่อยแล้วกันดีด้วยก็ได้
เพราะว่าการขอโทษซึ่งกันและกันมันน่าจะดีกับความสัมพันธ์เรานะ
Ni.
อือฮึ
เดี๋ยวเขาจะไปเยี่ยมบ้านพี่เมทันอ่ะเธอจะไปด้วยไหม
ไปด้วยก็ได้
เธอจำน้ำตกตรงนี้ได้ปะที่เรามาเที่ยวที่เมืองนี้
จำได้
จำได้เหรอเราจะมา ระลึกถึงเมืองเก่าๆนะจะไปบ้านพี่เมทัน มาแล้ว นั่นไงพี่เมทัน
โอ้ ยเมื่อย
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะเคาะประตูก่อนโอเค ตามมาสิลีโอ ยืนทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ปวดแขน
ปวดแขน เฮ้ยเดี๋ยวดูพี่เมทันดี เธอต้องมาแนะนำพี่เมทันก่อนมาคุยกับพี่เมทันอ้าวน้องลีโอเธอฟังเสียงพี่เมทันได้ปะ
<chuckles> ไม่น่าได้
เอาไงอะปกติชอบทำไม่ใช่หรอ
<chuckles> ไม่เอา
ทำไม พูดดิเธอก็พักเสียงพี่เมทันด้วยไง
ไม่เอา
อ่ะเขาพาเป็นพี่เมทันนะ อ้าวน้องลีโอ
สวัสดีครับพี่เมทัน
So What about
มาทำอะไรเนี่ยฮะ
Jing?
ลีโอเธอมาคุยอะไรกับพี่เมทัน เธอพูดเรื่องเขาใช่ไหม
เขา
Muska?
ฮะ
เขาก็แค่บอก
Muska?
กับพี่เมทันว่าเธอปลุกเขามาแต่เช้าใช้เขามาซักผ้า
Plimba Brastu? Ha!
เรื่องแค่นี้เธอต้องเอาไปบอกพี่เมทันเหรอ
No pork. Soy Barino.
มันเรื่องเล็กมากเลยอ่ะไม่ขี้ฟ้องอย่างเงี้ยฮะ
Shreeg. Three. Pinchbit. Mishep.
ก็เธอปลุกเขาตั้งแต่ตี 5
ใจเย็นๆนะน้องสา
Oh yeah. Nopsa.
ว
Tonga.
น้องชายทั้งคู่เลยนะลาลิสด้วยลีโอด้วยนะ
So.
ก็ได้ครั้งนี้ผมยอมให้ก่อนก็ได้
อะไรอ่ะยอมให้ก่อนคืออะไรอ่ะกำหมัดแล้วนะ ฮะ
<chuckles>
จะต่อยแล้วนะ ไปไหนอ่ะ
Zamorza.
เข้าบ้าน
Lona Corvo.
ไม่คุยแล้ว ชิ พี่เมทันบอกอ้าว และฉันก็อุตส่าห์นั่งฟังพวกเธอทั้งคู่ไอ้ยืนฟังสิอ้าวน้องลีโอ ลาลิสไปไหนแล้วล่ะโอ๊ย
โอ้
Yips.
ตกใจหมดเลย
Waxolanu.
พี่เมทันแกล้งเธอ
Inapivar.
พี่เมทันอยู่บ้านคนเดียวเหรอ
Tony boy.
จริงๆพี่อยู่กับ น้องอีกคนนึงอ่ะน้องเหรอ
Bain trip zig.
น้องไหนอ่ะแล้วเขาไปไหนอ่ะ
Noba shun.
พี่เมทันอยู่กับใครอ่ะ โอ้แล้วนี่เขาคุยกับใครวะเนี่ย
Reba move.
เขาคุยกับพี่เมทันผ่านกระจกเหรอ
นั่นน่ะสิ
Ebony.
เธอมาแล้วนะ ใครนะหนูปะนะ อ้าวพี่ มาทำอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ โอ้เสียงเขาพักทุกคนเลยอ่ะเธอรู้ไหมเนี่ยใคร
ใครอะ
นินนินไงเธอจำน้องไม่ได้เหรอ
ไม่
Nor.
นินเหรอเนี่ย
ใช่นี่นินนินเอง โอเคเดี๋ยวเขายืนคุยกับพี่เมทัน
น้องพี่เริ่มอาการหนักขึ้นเรื่อย
พี่แค่จะฟิตหุ่น เท่านั้นแหละ
ๆอืม
เธอบ่นอะไรไปเรื่อยเลยอะตื่นเต้นเรื่องหนัง งั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกดีกว่า ในบ้านเขาก็ไม่มีอะไรมากหรอก
น้ำตก
ใช่มันเป็นน้ำตกแล้วก็เป็นทะเลเราจะมาที่นี่ด้วยกันไป ทำไมเขาเดินเศร้าอย่างนั้นน่ะ
อืม
เขายังเศร้าอยู่เลยอะเนี่ย โอ้ยบ่
ปวดแขนแล้วต้องมาปวดขาด้วย
นเก่ง ปวดขาด้วย เอาเธอดูเขาดิ เอ้าเขาดูตัวเองยากจัง
อืม
เขาดูดิวิ่งกันไปไม่รอเขาเลยอ่ะแล้วทำไมเธอไม่รอเขาอ่ะ
งอนอยู่
งอนอะไรงอนตั้งแต่ part ที่ละ part นี้ยังงอนอีก
<chuckles>
คือพี่เมทันวิ่งนำอ่ะเขาซูมตามไม่ทันเลยเขาเดินกลับมาทางนี้
ขี้เกียจอ้อมเหรอ
เขาก็งงว่าเนี่ยบ้านอยู่ตรงเนี้ยแต่อ้อมไปตรงนู้นอ่ะ
เพิ่งรู้ตัว เพิ่งรู้ตัว เพิ่งรู้ตัวว่าอ้อม
มา คุยกับใครอ่ะ
หืม ขอเบอร์นินินไว้ไง
อ๋อขอทำไมเบอร์น้องอ่ะ
หืม
พี่เดียวจะเอาเบอร์น้องไปทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ติดต่อเฉยๆไง
ติดต่ออะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ไลลี่ก็หึงอ่ะ หนูไม่ให้ <laughs> นี่นินไม่ให้เบอร์เขาเศร้าอีกแล้ว คุยอะไรกันอยู่เหรอ
อืม
Simbozi.
ลีโอเขาขอเบอร์นี้นินอ่ะ เธอขอเบอร์นี้นินทำไม
Peachy. Bang trip.
ก็แค่ขอติดต่อไว้จะได้ติดต่อน้องไง
ติดต่อทำไมเขามีเบอร์นี้นินแล้วเธอก็ให้เขาโทรก็ได้อ่ะ
เบื่อเวลาเขาทะเลาะอะไรกันก็จะได้ฟ้องนินิน
เธอทำเป็นกำหมัดนะถ้าฟ้องนี้นินจะช่วยอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม
เขาไม่ชอบหน้าเธอละ
นางเงือก
ใช่เขาเป็นนางเงือก แต่พี่เมทันนะลงไปแล้วเหรอ
ลงไปก่อนเพื่อนเลย รีบจัดเพื่อนยังอยู่บนบกอยู่เลย นี่ไง
เล่นน้ำกัน
อืม
เขาก็นอนฟินสบายลอยตัวไหมเธอลอยตัวได้ปะเนี่ย
จม
ไม่จมเนี่ยเขายังลอยได้เลย ตอนนั้นเราก็เคยมาลอยตัวกันแล้วอ่ะ
Uh-huh.
พี่ท่านบอกว่าพี่จะไปขับบิ๊กไบค์แล้วนะ
สาวไบเกอร์แต่ผมยังเครียดเรื่องเงิน
เธอก็หงุดหงิด
ที่ลลิสเก็บของผมไปเงินเก็บของผม
โอ้ยพักผ่อนหย่อนใจเถอะน้องทั้งคู่เลย พี่เมทันนี้นินว่านะ เขาแบบ รักกันตีตีกันตายอ่ะแต่เขาก็ดีกัน
<chuckles>
<laughs> เป็นเรื่องปกติละทั้งคู่เนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดเธอเขาชอบหน้าน้องมากเลยเธอดูหน้าน้องดิ
<chuckles>
น่ารักมาก เธอดูเขาลอยตัวเลี้ยวลอยไปไหน
กลับสู่ท้องทะเล
คือเขาเล่นได้แค่ซิมเขากับเธอนึกออกใช่ไหมเล่นซิมพี่เมทันกับนินินไม่ได้เพราะงั้นมันก็จะแบบนั่นแหละเราไปบังคับอะไรไม่ได้
อือฮึ
โอเคเขาว่ายน้ำมา ทำอะไรคุยกับนินินย้ายมาอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างอ่ะ น้องไม่คุยกับเขาอะ
แล้วน้องไม่คุยด้วย
อลิโอตีนเธอ
อ๋อ แล้วเขาลอยทำไมเขาลอยอยู่บนอากาศแล้ว แล้วทำไมเขาลอยอยู่บนอากาศอย่าบอกนะว่า
มันนะ
เอาน้ำเหรอ
แต่มันเป็นมุมที่แบบว่าเนี่ยเห็นไหม ว่าเธอจมน้ำไปแล้วเธอจม
เออบุ๋ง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  เรียบร้อย ลีโอกลับสู่พื้นท้องทะเล เนี่ยตัวเขาลอยจริงด้วยดูดิ
Demis. Warma. Hama. Epni Plifa.
เธอรั่ว
Wichaubo.
สารอากาศพิการ
เอาไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวไอ้นี่มัน ทำไมมันคอนเทนต์ตลกไปได้อะ โอ้ย
โอ้ยเป็นหัว
หัว
นอนน้อย
เธอมาแอบฟังพวกเราเมาส์กันทำไมวะเนี่ย ไปเลิกเล่นน้ำเขาไปใช้ห้องน้ำก่อนดีกว่า ไปเข้าห้องน้ำก่อนไม่ไหวอ่ะ โอ้ยปวดฉี่
เดินบิดอะไรขนาดนั้นนะ
เขาปวดฉี่ไงเนี่ยเห็นไหมเธอก็บิด ปวดฉี่ไงต้องไปฉี่ก่อน
<laughs>
โอเคน้องมานั่งรอเอ้ยพี่ท่านมีของกินนะ
ไม่
ขนมปังพกไว้ยังไงวะเนี่ย
พี่พกไว้ตรงไหนนะ แล้วกินคนเดียวด้วย
หิวอ่ะพี่ท่านไม่มีของกินเลยอ่ะอะไรคือชิมิอ่ะ
อืม
เบอร์เกอร์ชิมิทำจากเนื้อหมูหรือเนื้อวัวบดแล้วนำมาย่าง เอามาทำให้กิน
Levar Samzo
เธอคุยกับน้องแล้วกันนะ
Oh. M.
พี่ลีโอหิวเหรอ นั่นไงพี่กะลิจะไป
หิว
ย่างเบอร์เกอร์ให้อ่ะ
Ranai.
เบอร์เกอร์เหรอแอบใส่ยาพิษให้พี่ด้วยปะนี่
ไม่รู้พี่ลลิเป็นคนทำพี่ทะเลาะอะไรกับพี่ลาลิเหรอ
มิลลีชอบใช้งานพี่
เอ้ยเรื่องปกติพี่เขาก็เป็นอย่างนั้นตั้งนานละ ตอนนี้นินอยู่กับเขานี่นิน <laughs> เขาก็ใช้นินนะ
ย่างจะไหม้ไหม
เธอ ไม่เธอดูดิเขาเป็นห่วงเธอขนาดไหนอ่ะเธอหิวข้าวเขาก็มาทำเบอร์เกอร์ให้กินอ่ะ ดูดิเขาก็แคร์เธออยู่นะ ไปนั่งกินโต๊ะนู้นเหรอ
ได้กินข้าวแล้วแล้วไหนบอกทำให้
มากินโต๊ะนี้ก็นี่ไงมากินโต๊ะนี้ ไม่ได้กินโต๊ะนู้นอ่ะเขาไปเรียกเธอมาแล้วน่ะ ลีโอมากินโต๊ะนี้
กินด้วยกินด้วย
เบอร์เกอร์กลางคืน
เราพี่เมทันมึงกินขนมปังมาวิ่งมาทำไม
พี่ไม่ทันจะมากินด้วย
เนี่ยเรียบร้อยหนี
อ้าวทำไมไม่นั่งอะ น้องจะฟ้องเขาเรื่องที่เธอบอกว่าเธอใส่ยาพิษ ไม่ฟ้องก็ได้เดี๋ยวทะเลาะกันอีก เธอคุยอะไร
พี่เมทันชอบกินกาแฟอะไร
พี่ไม่ชอบกินกาแฟอะลีโอ พี่กินแต่ นมสด brown sugar
<chuckles>
พี่เป็นทาสชานมไข่มุกอ่ะ
อยู่ครับ
Chose a quick.
งั้นเรากลับบ้านดีกว่าเนาะเที่ยงคืนแล้วไป เดี๋ยว แยกย้ายกลับบ้าน งั้นพี่กลับบ้านแล้วนะ เอาเบอร์เกอร์กลับไปด้วยได้ไหม เก็บใส่ช่องเก็บของเอากลับไปด้วยกลับไปด้วย ที่บ้านไม่เคยมีอะไรกินเอากลับไปด้วย Day 4มาแล้วนะคะ วันที่4ตื่นเช้ามาก็มากินเบอร์เกอร์ของเมื่อวาน เอ้าจะไปไหนอะเปลี่ยนชุดแบบไม่อาบน้ำอ๋อเดินไปไหนวะ
แล้วเอาไปกินคนเดียวด้วย
ก็เธอไม่กินน่ะ เธอมาทำอะไร เก็บผ้าเหรอ อุ้ยเสื้อผ้าแห้งแล้ว
Pleva.
เอ้ยเขาเดินมาดูเธอด้วยนี่ ลีโอไปกินเบอร์เกอร์สิ ว้าว
เธอกินหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ผ้าหอม ยังมีอยู่ยังไม่หมดลีโอ ทำอะไรข้างในอ่ะ
นอนแล้วเขาตื่นแต่เช้า
เอาไปด้วยได้เปล่า เฮ้ย เอา เธอออกมาทำไมอ่ะ
เขาอุตส่าห์หนีมานอนยังตามเขาเข้ามาอีก
โอ้ยเธอนั่นแหละที่ไม่ยอมเข้าหาเขาเลยอ่ะ เขาจะโพสท่าเย้ายวนใส่เธอ มีแต่
<chuckles>
เขาพยายามอ่ะ ความรักมันต้องพยายามกันทั้งสองคนนะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า
เขาขอนอนได้ไหม
นอนอะไรทั้งวันนะ ไหนเธอลองจูบมือเขาดูดิมันจะดีขึ้นปะ โอ้ดูดีติดลบอีกแล้วอ่ะ
Neeb.
เขาก็ไม่ให้จูบ เขาว่าต้องทำให้เป็นมิตรก่อน
อืม
แล้วก็ความสัมพันธ์รักอะค่อยแบบว่าทำอะไรอย่างเงี้ย เขาทำอะไรอะ
เออขอไม่ดูดีกว่า อยากเล่นอยากเล่น
เขาทำอะไรอะ
อืม
Snurzin.
เขาพยายามทำให้มันดีขึ้นเนี่ยมันไม่ดีเลย
อืม
ไอ้จูด
กูกลายเป็นพระ
เธอเป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไหนเธอมีปัญหาอะไรมาคุยกับเขาดีๆไหม
Siwa.
เธอบอกตัวเองเหอะปัญหา
Rochi.
เขาพยายามเข้าหาเธอตลอดอะลีโอ
Porne.
แต่เธอแบบ
Ziwawa.
บ่ายเบี่ยงตลอดทุกอย่างเลย
Gabe.
อืม
Fenimoy.
ก็เขาโกรธอะ
Nobody.
เธอจะโกรธอะไรนักหนา
สิ่งที่เธอทำกับเขามันมากเกินไป
เขาทำอะไรให้ เขาทำอะไรให้เธอ
Shanib.
เธอพูดสิเขาทำอะไรให้
เธอทำให้เขาตื่นเช้า
Ziwa.
อ๋อ มันแค่เรื่องแค่นั้นเอง ถ้าเราเอาเรื่องแค่นั้นมาทะเลาะกันมัน เราก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้อ่ะ มัน
แล้วเขาต้องไปนอนนอกเต็นท์ เขาต้องไปนอนนอกบ้าน
แทนที่จะปรับความเข้าใจกันเธอเอาเรื่องอย่างนี้มาพูด เขาไม่โอเคเลย อ้าว กูทำร้ายตัวเองเนาะ เธอไม่ดีใช่ไหม
กลับไปนอนในเต็นท์ก็ได้
ไม่คือเขาจะบอกว่า challenge เนี้ยถ้าเราจะไม่ดีกันอะ คือเราก็ต้องแบบหาคนใหม่อะ เธออยากให้เป็นอย่างนั้นไหมล่ะ เขาจะได้สร้างใครมาสักคนนึง มันจะได้ครบรถไงถ้ามีผู้ชายสักคนนึงอะเธออยากให้เป็นอย่างนั้นไหม
การขอ การขอ
ก็เธอไม่พยายามปรับความเข้าใจกับเขาเลยเรามานั่งคุยกันดีๆก็ไม่ได้เธอดูดีๆซิมเขาเข้าหาเธอตลอดแต่เธอไม่เลย
แล้วจะให้เขาทำไงอ่ะ
เห็นไหมพอเขาจะมานั่งโซฟาด้วยเธอก็จะเดินไปอยู่ในเต็นท์อีกเนี่ยให้ดู
ใช้ชีวิตในเต็นท์เหมือนอยู่บ้าน
เนี่ยแล้วเธอก็เข้าไปอีกข้างในมันมีอะไรวะเธอไม่ยอมคุยกับเขา
คิดถึงเพียบ
เขาเบื่อแล้ว ลีโอ
หืม
ปู่ของเพื่อนของหลานของคนที่สองของลูกพี่ลูกน้องของเธอ
แล้วหนึ่งขอเรียงลำดับญาติมัน งง
เธอจะเลือกข้อไหน เงินเอามาตอนนี้เลยหรือจะเลือกว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างหรือจะไม่ดีกว่าขอบคุณ
มีเงื่อนไขอะไรบ้าง
โอเค เฮ้ย ได้เงินมา 2,500
อืม เป็นไง โอ้ยปวดไหล่จังเลย
เฮ้ย ขี้บ่นชะมัดเลยบ่นกันทุกสิ่งทุกอย่างบ่นกันทุกเรื่องราว ไม่ต้องทำมาเป็นจับมือเขาโกรธกันไปโกรธกันมาอะไรจะช่วยพวกเราได้วะเนี่ย
Lazea.
มันเพิ่มขึ้นแล้วว่าหลอดเนี้ยตอนแรกมันไม่ได้เพิ่มมา
Rangoya.
ขอโทษเขาเลยเฮ้ยเธอให้ดอกไม้เขาเองเลยอะ
Zephyr.
เขาขอโทษนะ
แต่เขาไม่รับเว้ยรอบนี้เขาโกรธคืน เหมือนซิมรู้ว่าเขาไม่พอใจอะแล้วเรียวพยายามปรับความเข้าใจกับลลิตแล้วแต่มันไม่ถึงแต่มันไม่ทันละเขาไม่สนนี่นินลูกพายไหนน้องมาบ้านเขาเถอะน้องมาหาเขา
No.
แล้วน้องกดอะไรใครมาเอาน้องเข้ามาแล้ว ใครมาบ้านเขาก็โกรธทุกคนปะเนี่ย ดูน้องดิ น้องมาทำอะไรวะ เอ้า
มาจุดไฟเฉย
จะมาเผาบ้านเขาปะเนี่ย
ๆนั่นน่ะสิ
เอาไปเล่นชิงช้ากับน้องดีกว่า นึกถึงตอนเด็กอะเธอ ตอนนี้นี่เด็กเขาก็แกว่งให้ น่ารักอะ ทำอาหารด้วยกันกับ ถ้าทำ3คนได้เลยเหรอ
เค้กมัทฉะ
จะกินเค้กก็สั่งเหรอ
ใช่
ใช่ชาเขียวได้โอเค จะทำอะไรกินเหรอ
อยากกินเค้กมัตจะ
กินเค้กมัทฉะเหรอ
แต่ทำไม่เป็น
Plushi Zarifi.
โอ๊ย หนูก็ทำไม่เป็น หนูไม่ชอบทำอาหารน่ะ
อืม
Barleen
นี่นินทำอะไรไม่เป็นสักอย่างอ่ะ
Kempu Baruda.
นี่นินบ่นเธอใหญ่เลยอ่ะ
Uloy Swa. Uchima. Borbahe.
พี่ไม่ทำก็ได้เดี๋ยวพี่นั่งรอ
Kiniku.
อ้าว
Swarspa.
นี่นินบ่นใหญ่
Shunka Glamul. Yorick.
เธอน้องบ่นอะไรขนาดนั้นนะ
แล้วพี่ผิดอะไรพี่แค่อยากกินเค้กมัตจะ
ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวทำให้กิน ตกลงจะได้กินไหมอะ
สรุปทำเองก็ได้
ให้เขาทำให้ไหม
เดี๋ยวเขาทำเอง
ทำ เดี๋ยวเขาช่วยก็ได้มาเขาช่วยผสมแป้งก็ได้ นี่นินบอกแล้วจะมาใช้หนูทำไมไม่รู้หนูเป็นแขกอะ
Yikana.
เธอทำเป็นใช่ไหมน่าจะใส่อะไรเข้าไปน่ะ
อืม
<laughs>
อ่าเรียบร้อย สรุป
Arlene.
จบกันเค้กมัทฉะ
Siwa. Lamina Quar.
มันทำไม่ได้หรือเปล่าวะ
Levite Chona.
อ๋อเตาอบมันใช้ไม่ได้จำได้ไหม
อืม ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาขอแก้ไขกัน
Lumbic.
อ๋อมันทับกัน เนี่ย ได้แล้วอ่ะแต่เขาอยากให้เตานี้อยู่ตรงนี้อ่ะ
Yami Dobi. Sigluna. Ah, Defoino.
เขาอยากให้มันซ้อนกันแบบ
Luna.
อันนี้อยู่ตรงนี้อ่ะเธอเก็ตใช่ไหมเตาอ่ะ
อือฮึ
เสร็จแล้ว เค้กชาเขียวมีถั่วแดงด้วยอ่ะ
เค้กชาเขียว
หอมไหม
อืม
กินหอมน่ากิน
อืม
ไม่ขอบคุณเขาบ้างเลยทำเค้กให้อ่ะ
เขาผสมแป้ง
แต่เขาอบให้อ่ะ
นั้นเจ้ากัน <chuckles>
ก็ได้ กินเค้กหอมจังเลย ไม่ชวนหนูกินเหรอ โอ้ใครจะไม่ชวนไปหยิบแล้วนะ
ไปหยิบมาสิ
อ๋อกินด้วยกินด้วยกินด้วย เอาไปกินที่ไหนน่ะ น้อง โห
อย่าบอกนะว่าเอากลับบ้าน
น้องเอามากินหน้าบ้าน ทำไมน้องไม่ชวนพี่เมทันมาด้วยอ่ะ จะบอกลา <laughs> เขาจะบอกลาน้องแล้วเขาจะไล่น้องกลับ
Ah, Nopsa.
<laughs> บายบายนีนิน <laughs> พี่จะนอนแล้วนะ จริงๆ feel ห้องนอนข้างบนเนี่ยเธอดูดีหน้าต่างไอ้ประตูมันเป็นแบบ outdoor
หือ
นอนแล้วแบบเย็นสบาย
ลมทะเล
ใช่ เขาขึ้นมาละ โอ้ยสุดท้ายเขาก็นอนไม่ได้ ลีโอลุกขึ้นเขาจะนอน ไป day 4ผ่านไป อ้าวจะแยกห้องนอนนะ
วันนี้เขาขอนอนเตียงด้วยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ยืนดูเขาเลย
แล้วมีขำเยาะเย้ยด้วยนะ
โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวจบกันไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆมาเอาใจช่วยพวกเราให้คืนดีกันเร็วๆด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย